Is this thing on?
สวัสดีค่ะ วันนี้ Noonoo จะมา เล่น Game Toca Life World ค่ะ ไปดูกันเลย นี่ลูก อะไรเหรอคะพ่อ ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ จะปาร์ตี้กันนะ กลางคืนน่ะ ค่ะพ่อ ค่ะพ่อ โอเค นั้นเดี๋ยวอ่ะตอนกลางคืนเดี๋ยวพ่อจะไปจัดของข้างบนกับแม่นะจ๊ะ ลูกเล่นกับ พี่ก่อนนะจ๊ะ ค่ะพ่อ เล่นด้วยกันก่อนนะ ค่ะ อย่าซนล่ะตอนพ่อไปจัดของเนี่ย ค่ะ มืดแล้วไปจัดของกันเถอะ โอเค เดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปจัดของก่อนนะลูก ค่ะ โอเค จัดของเสร็จแล้ว โอ เค โอเค งั้นไปกันเถอะ โอเคได้ จัดของเสร็จแล้วลูก งั้นไปข้างบนได้เลยนะ ค่ะ แล้วน้องล่ะ หนูไม่รู้อะค่ะ หนูอยู่นี่ อ้าว น้องไปไหนมา หนูไปแอบพี่ไง อ้าว งั้นไปกันเถอะ โอเคค่ะ ไปกันลูก ค่ะ ว้าว มันมากเลยค่ะ หนูขอไปเล่นน้ำได้ไหมคะ ได้จ้า ว้าว โอ้โห เป็นไงล่ะจ๊ะลูก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฟรี เช้าแล้ว ปิดนะลูก แล้วเดี๋ยว ไปอาบน้ำมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวให้ช่างเขามาติดไฟ โอเคไหมลูก โอเคค่ะ นี่เธอ ฉันขออยู่บ้านเธอหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้สิ เดี๋ยวฉันได้ไปบอกเขาก่อน นี่เธอ เขาอะเพื่อนเราอะ Noonoo อะบอกว่าอยากอยู่บ้านเธออะ บอกว่าไฟมันเสียต้องซ่อมบ้านนั้นอะอ๋อได้อะให้คุณแจเขาไปนะ โอเค อันนี้นะคุณแจ อ๋อขอบคุณ แล้วมีเด็กนะให้น้องเธอมาเล่นก็ได้เล่นกับเด็กคนนั้นอ่ะอ๋อได้เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ อ๋อโอเค เอ้ยน้องหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน พวกคุณมาได้ไงเนี่ยอ๋อ ฉันอะจำได้ไหม เออจำได้เธอมาอยากมาอยู่บ้านอันนั้นเหรอ บ้านของเพื่อนพวกเราเหรอ ใช่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมไฟมันเสีย ก็เลยมาอยู่หน่อยอ่ะคืนนึงนะ โอเคได้เลย อันนี้เคยเป็นบ้านเก่าเราจำได้ไหมลูกจำได้ค่ะพ่อ ว้าวเล่นสลามกันสิ <laughs> ซ่อมไฟดีกว่า ต้องติดไฟตรงนี้ด้วย เฮ้ย เสร็จแล้ว ลงดีกว่า โอเค ไปละดีกว่า ส่งจดหมายก่อน โอเค เหมือนเขาจะซ่อมไฟเสร็จแล้วนะลูก กลับบ้านเราดีกว่า โอเคค่ะ อ๋อ เสร็จแล้วจริงๆด้วย เขาส่งจดหมายมาบอก งั้นเดี๋ยวแม่เปิดประตูก่อนนะลูก ลูกลงก่อน ค่ะ เข้ามาเลยลูก ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
What's going on?
Subscribe and get a notification every time we post a new video.